สวัสดีครับบ้านสวนอุ่นรัก คลิปนี้เราจะพามาดูไข่กบนะครับ เราจะมาดูกันว่าลักษณะไข่กบ ที่เป็นไข่เสียและไข่ดีเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะของไข่เสียก่อนนะครับ ไข่เสีย ที่ไม่ได้รับการผสมพันธุ์นะครับ ที่ไม่ได้รับน้ำเชื้อจากตัวผู้นะครับ อย่างแรกนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ นะฮะ แบบนี้ครับ วงขาว จะดูค่อนข้างเยอะนะครับ เกาะกลุ่มเป็นก้อนนะฮะ อันนี้ คือไข่เสียนะครับที่ไม่รับน้ำเชื้อจากตัวผู้นะครับอันนี้อันที่หนึ่งนะครับ อันที่สอง จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เป็นเส้นยาวๆ นี่ครับ แบบนี้ฮะ เส้นยาวๆอย่างนี้นะครับ นี่ครับเส้นยาวๆ เราจับขึ้นมาให้ดูนะครับ อันนี้ก็เป็นไข่กบนะครับ แต่ ยังไม่ได้รับการผสมพันธุ์นะฮะคือ ได้นำเชื้อที่ไม่ดีนะครับ ลักษณะออกเป็นเส้นอย่างนี้นะครับ อันนี้ไม่ฟักตัวแน่นอนฮะ ลักษณะของไข่เสีย เท่าที่ผมเพาะมาก็มีเท่านี้นะฮะ เรามาดูลักษณะไข่ดีนะครับ อันนี้จะเยอะนะครับอันนี้ไข่เสียอันนี้เป็นก้อนใหญ่นะครับ เยอะเลย เดี๋ยวเรามาดูลักษณะไข่ดีนะครับ ที่ได้รับน้ำเชื้อนะครับ นี่ครับ อันนี้คือไข่ดีที่รับน้ำเชื้อครับ จะมีการแตกตัวที่ดีนะครับ นะครับ อันนี้คือลักษณะของไข่ที่ได้รับน้ำเชื้อนะครับ ที่เราจะไปหว่านในบ่ออนุบาลกันนะครับ ลักษณะจะเป็นอย่างนี้ฮะ จะเป็นกระจายกระจายอย่างเงี้ย แล้วจะดำฮะ มันจะดำสวย แต่เวลาเรา ล้างไข่ หรือเอาไปหว่านในบ่ออนุบาลแล้วก็ไปหมดเนี่ยนะครับเพราะว่าไข่เสีย ก็จะเป็นอาหารสำหรับ ลูกอ๊อดที่ฟักตัวแล้วนะครับอย่าไปทิ้งนะครับ เป็นประโยชน์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ คลิปของบ้านสวนอุ่นรักให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมา เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพามาดูวิธีการล้างไข่และการโรยไข่นะครับ ครับผมสวัสดีครับ